แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดต บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนล่าสุดนะคะ เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งวันนี้ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนแล้วนะคะ อีกไม่กี่วันก็จะมีเงินโอนเข้าบัตรกันแล้วนะคะ คลิปนี้มีวิธีเช็คยอดเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนมาฝากทุกคนนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ คลิปนี้เราจะมาเปิดวิธีเช็คยอดเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนเดือนล่าสุดนั่นก็คือเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ และเดือนนี้ท่านจะได้รับวงเงินเพิ่มกำลังซื้อเข้าไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนอีกคนละ สองร้อย บาท ตามมติครม.ในโครงการเพิ่มกำลังซื้อ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ โดยแบ่งจ่ายเดือนละ สองร้อย บาทนาน หก เดือน ตั้งแต่กรกฎาคมถึงธันวาคม หกสี่ นะคะ วิธีเช็คยอดเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุดโดยกดไปที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า ง่ายๆ ไม่กี่ขั้นตอนนะคะ อันดับแรกเราจะต้องโทรไปที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า โทรได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มี หนึ่งร้อยห้าสิบ คู่สายนะคะ และหากใครจะคุยกับเจ้าหน้าที่ต้องโทรเวลาราชการนะคะ นั่นก็คือ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจันทร์ถึงศุกร์นะคะ จากนั้นนะคะ กดตรวจสอบยอดเงินคงเหลือ เลือกเมนูตามระบบตอบรับอัตโนมัติ แจ้งให้ทราบนะคะ ในที่นี้เราจะกด สาม นะคะ โดยระบบตอบรับอัตโนมัติก็จะมีกด หนึ่ง อายัดบัตร กด สอง บริการปลดล็อกรหัส เอ ที เอ็ม และเปลี่ยนรหัส เอ ที เอ็ม กด สาม ตรวจสอบยอดวงเงินคงเหลือ กด สี่ สิทธิประโยชน์ของบัตร กด แปด ติดต่อเจ้าหน้าที่ในที่นี้เราจะกด สาม นะคะ จากนั้นกดเลือกว่าจะฟังยอดเงินอะไรนะคะ ในที่นี้มีให้กด แปด รายการนะคะ กด หนึ่ง กระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ กด สอง ส่วนลดร้านค้า โครงการธงฟ้าประชารัฐ กด สาม ค่าก๊าซหุงต้ม กด สี่ ค่าโดยสารรถเมล์ คสมก.และสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที กด ห้า ค่าโดยสารรถบขส.กด หก ค่าโดยสารรถไฟ กด เจ็ด แก๊ส แอล พี จี ปตท.กด แปด โครงการพิเศษภาครัฐ กด เก้า กลับสู่เมนูหลักนะคะ ในที่นี้เรากด สอง จากนั้นกดรหัสบัตรสวัสดิการ สิบหก หลัก หรือเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักนะคะ ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะคะ กดรหัส เอ ที เอ็ม คู่บัตร หก หลักนะคะ ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม นั่นก็คือกดรหัส คู่บัตร หก หลักแล้วตามด้วยสี่เหลี่ยมนะคะ จากนั้นขั้นตอนสุดท้ายรอฟังยอดเงินที่ระบบจะแจ้งนะคะ วงเงินสิทธิ์ที่ท่านจะได้รับจำนวน สามร้อย บาท วงเงินคงเหลือเท่านั้นเท่านี้นะคะ เป็นอันเสร็จไม่กี่ขั้นตอนนะคะ ด้วยการโทรไปที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า นะคะ